นั่งลงถ้ามึงไม่เชื่อกูจับมึงนะ พกพาอาวุธปืนมาสถานบริการน่ะมา มึงอย่าท้ากูดิมึงเป็นตำรวจจริงมึงไม่รู้เหรอ
รู้ครับ
เอาใส่กุญแจมือเลย นะ
ล็อกเลยล็อกเลยใส่เลยใส่เลย
ใส่เลยมึงนะ
จากกรณีที่เพจ Facebook อยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part 6 ครับคุณผู้ชมครับได้โพสต์คลิปวิดีโอพร้อมกับระบุข้อความว่าสนับสนุนข้าราชการที่ดีมีคุณธรรมจริยธรรมให้มีอำนาจหน้าที่เพื่อดูแลกำจัดข้าราชการที่ไม่ดีตอนนี้กำลังมีคนทำให้เรื่องนี้มันเงียบตำรวจน้อยมีเรื่องที่จะรบกวนให้พี่ช่วยเป็นกระบอกเสียงในการปกป้องคนทำงานและศักดิ์ศรีของตำรวจครับ ร้านโรงเหล้ามิตรภาพอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาพื้นที่สภ.โพกลางเปิดเป็นสถานบริการเทคผับใหญ่ที่สุดในโคราชโดยไม่มีใบอนุญาตสถานบริการมีเพียงใบอนุญาตจำหน่ายสุราเท่านั้นร้านนี้มีพฤติกรรมไม่เกรงกลัวกฎหมายโดยเปิดบริการถึงตี 3กว่าลูกค้าจะออกหมดก็เกือบสว่างแต่ร้านก็ยังอยู่ได้ไปชมคลิปเหตุการณ์บางช่วงบางตอนกันครับ
เพิ่ง10 ปีอะเองพกเงินมาน่ะ เดี๋ยวผมก็หาอยู่งานไหน
สืบสวนครับ
ฮะ
สืบสวนครับ
สืบสวน มานั่งดิ
เอาเก้าอี้เก้าอี้เก้าอี้มีไหม
ไม่ผู้กองเป็นตำรวจไม่คุยไปบอกนี่ไม่เป็นไรนั่งลงดีๆคุยกับผู้กอง
นี่เอาเก้าอี้นี่เอาเก้าอี้
ไม่เป็นไร
ออกไปเลยให้นั่นออกไปก่อนกันออกไปนี่
เป็นตำรวจหรือเปล่าเป็นตำรวจหรือเปล่า นั่งลงดี
กันออกไปกันออกไปไม่ต้องให้เข้า
ๆไม่รู้จักนะ นั่งลง
ได้
เอานั่งคุยกับผู้กองเนี่ย
พี่นั่งลงนั่งลงครับนั่งลง
นั่งลง
ไม่เป็นไรครับ
นั่งลงถ้ามึงไม่เชื่อกูจับมึงนะ
ข้อหา
พกพาอาวุธปืนมาสถานบริการน่ะมา มึงอย่าท้ากูดิมึงเป็นตำรวจจริงมึงไม่รู้เหรอ
รู้ครับ
เอาใส่กุญแจมือเลย นะ
ล็อกเลยล็อกเลยใส่เลยใส่เลย
ใส่เลยมึงนะมึงท้ากูดินะอีก กูบอกให้อยู่เฉยๆอ่ะ กูจะสอบสวนเอาเนี่ย แค่10 ปีกูร้อยเอกอ่ะ
ครับ
มีการล็อกกุญแจมือในลักษณะที่ไม่สมควร นะครับ เพราะว่ามันขาดตอนจากที่ อันตรายที่จะเกิดขึ้นละ โอเค ไอตอนที่เข้าไปกาดเข้าไป เอาอาวุธปืนออกจากตัวเนี่ยผมพอเข้าใจได้นะครับ แต่น้องเขามานั่งแล้ว ปืนก็ถูกเอาออกไปจากตัวแล้ว เพราะฉะนั้นพยานอันตรายที่จะเกิดจากตัวน้องเขาเนี่ยไม่มีละ ก็ไม่สมควรครับ ถึงแม้จะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเก่าอะโดยเฉพาะไม่สมควรอย่างยิ่ง ที่เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเก่า ถือว่าเป็นรุ่นพี่ แล้วก็ทำอย่างนี้จริงๆเนี่ยสะกิดน้องกันได้ น้องมาจากไหนยังไงถ้าน้องมันทำไม่ถูกก็เตือนกันในลักษณะ พี่น้องตำรวจนะครับ ซึ่งตรงนี้ทางสภ.โพกลางเนี่ยก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ แล้วก็ตำรวจเราก็มีศักดิ์ศรีนะครับ แต่ว่าทั้งนี้เนี่ยผมก็ได้ย้ำเตือน ผู้ใต้บังคับบัญชานะครับตำรวจปฏิบัติหน้าที่ ก็ต้องมีศักดิ์ศรี แต่ศักดิ์ศรีเราไม่ได้ไปกลั่นแกล้งใคร นะครับ ก็เราก็ปฏิบัติตามข้อกฎหมายตามพยานหลักฐาน ตามกระบวนการขั้นตอนของกฎหมายอย่างเต็มที่นะครับ ก็ไม่ได้ไปกระทบกระเทือนว่าจะไปกลั่นแกล้งใครจะต้องร้านนี้การร้านนี้เราจะต้องไปปฏิบัติ การร้านนี้เป็นกรณีพิเศษ ไม่ใช่ เราก็ปฏิบัติตามในฐานะที่หนึ่งเราเป็นผู้เสียหายสองแล้วในฐานะที่เราเป็นผู้บังคับใช้กฎหมายนะครับแต่เพียงแต่ว่าเราทำงานกันอย่างเต็มที่ใช้กำลังสรรพกำลังที่มีอยู่ภายในโรงพักเนี่ยลงไปเต็มที่ครับ ก็ขอยืนยันกับ ทางทุกท่านนะครับว่า ทางสภ.โพกลางแล้วก็ผมเนี่ยกับผู้บังคับบัญชาทุกคนรักศักดิ์ศรีตำรวจแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในการรักศักดิ์ศรีตำรวจก็ต้องปฏิบัติตามกฎหมายครับ